ไปหามาคืนเลยไปว่ายน้ำลงไปเอามาให้เลย
โอเคเดี๋ยวว่ายน้ำลงไปเอามาให้
อืม โอ๊
เอ้ย
ย
หายหมดเลย
ช่องของผมเนี่ยยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง 72% ผมอยากจะ 100,000 sub ไวๆแล้วเพราะฉะนั้นกด sub ให้หน่อยนะครับ ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป เฮ้ยน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆพี่แนะนำร้านนี้เลยครับลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆในราคาที่โคตรถูกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่60 บาทแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคครับท่านผู้ชมครับก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่ผมเองนะครับ Sharky และในวันนี้เนี่ยผมมีแผนการร้ายนั่นก็จะมา เลยวันนี้ก็จะมาแกล้งแฟนนะครับผมนะหลังจากที่ผมไปเล่นรหัสมันมาเว้ยผมเห็นผลปีศาจผล legendary 3ผลเลยเว้ยมังกรฟินิกซ์โมจิมันไปเอามาจากไหนวะ เดี๋ยวผมก็จะมาขโมยผลมันนะครับนะแล้วก็ แกล้งทำเป็นว่าโยนลงน้ำไปแล้ว โอเค รหัสแฟนก็อยู่ในกำมือผมแล้วตอนนี้ นี่รหัสไก่น้อยตัวนี้เลย นี่นะผล นี่ ฟินิกซ์มังกรโมจิ อันนี้คือสดๆเลยนะตอนนี้มันไปเรียนอยู่ด้วย น่าจะเริ่มเรียนแล้วแหละ บ่ายโมงแล้ววันพฤหัส น่าจะเริ่มเรียนแล้วนะ เดี๋ยวทัก Discord ไปบอกมันก่อนดีกว่าเดี๋ยวแคปรูปไปแคปรูป บอกว่าขอได้ไหม ในทักเอ้ยทักใน Discord ดีกว่า ไม่อยากทักในเฟซเลยเดี๋ยวมีคนเห็นชื่อเฟซ ทักใน Discord นี่แหละ อยากได้ มันไม่น่าตอบนะเพราะว่ามันเรียนอยู่ บอกไปก่อน เอ้า มันว่างเหรอ มันว่างเลยเหรอฮ่าฮ่าเข้าทาง เอ้ามันไม่ให้
ไม่ให้เลย เฮ้ยไม่ให้เหรอ ไม่ให้ไม่ให้ใช่ไหม ขโมยเลยละกัน เทรดมาเทรดมา ไหนวะผลปีศาจ เอาทุกผล <laughs> นี่คือการปล้นเฮ้ย โอเคครับ โอเคครับไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้แต่อยู่ในตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เจอกู เดี๋ยว ต้องรอมันเลิกเรียนอ่ะโอ้เลิกเรียนก็ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นกว่ามันจะกลับมาถึง โอ้ นานเลยว่ะ คลิปนี้นานเลยว่ะต้องรอมันเลิกเรียนถ้ามันเลิกเรียนปุ๊บเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะชวนมันมาเล่นซะหน่อย ชวนมันมาเล่น ถ้ามันมาปุ๊บผมก็จะบอกว่าอ๋อเขาโยนทิ้ง ลงน้ำหมดแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วดูสิมันจะหัวร้อนหรือเปล่า มันจะหัวร้อนหรือเปล่า ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เสี่ยงตายจัดๆเลย คลิปนี้ โอเค ได้รหัสมาแล้วก็ออก นี่ บ้า โอเคครับตอนนี้เนี่ยบ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้วเดี๋ยว อะไรเนี่ย เอามันเรียนอยู่เหรอโอ้โห ครูหน้าตาเหมือนฝรั่งยี่ป่ะเลยอุ้ย อันนี้ใครเนี่ยดูจากข้างหลังน่ารักจังโอ้โทษที ผมไม่ใช่คนเจ้าชู้ <laughs> ผมไม่ใช่คนเจ้าชู้ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยบ่ายโมงเดี๋ยวรอมันเลิกเรียนก่อนนะครับผมนะ จะสำเร็จหรือเปล่าวะ ไอ้ยังก็โดนงอนอีกแน่เลยวะแต่ผมก็คืนอยู่ดีนะผมไม่ได้ทิ้งจริงนะแต่ผมเก็บไว้ในตัวนี่แหละแต่ผมจะบอกมันว่าผมทิ้งไปแล้ว โอเคครับเจอกันตอน มันเลิกเรียน รอยาวๆ แล้วเข้ายังเนี่ย
เข้าแล้วอยู่ในเกมรอเธออยู่จอยมาจอยมา
เดี๋ยวจะพาเธอไปหาของดีเลยวันนี้
อะไร
ไม่บอก เก็บไว้
เขานี่ไงเขานี่ไงของดี
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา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 
โอเคเอ้า เอ้าอะไรวะ ทิ้งเขาเหรอ
โอเคครับท่านผู้ชมครับ
แล้วกูตอบว่าโอเคด้วยนะ
ตอนนี้เนี่ย มันเล่นกับผมแล้วเว้ยมันเลิกเรียนมาโอ้โหมันเลิกเรียนโคตรช้าเลยอ่ะกว่ามันจะกลับมาบ้าน 5:40ไอ้ชิบหายโอ้โหรอโคตรนานเลยครับพี่น้อง มา ได้เวลาเกลียนมาแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นกับมันไปเรื่อยๆก่อนจนกว่ามันจะรู้ตัวว่าผลปีศาจมันหายถ้ามันไม่รู้ตัวปุ๊บผมก็จะบอกก่อนเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเข้าเซิร์ฟก่อน มันอยู่เซิร์ฟไหนวะ เธออยู่เซิร์ฟไหนอ่ะมาแล้วมาแล้ว
อยู่ศูนย์รวมไง
เซิร์ฟรวมอ๋อเนี่ยเดี๋ยวจอยไป
ไป
ปัก มาแล้ว ผู้เจ้าเกิดเธอ
จริงอ่ะ
เอาได้ไงเธอ
เออว่ะที่เจ้าเกิดจริงด้วย
ไป
เอ้าทำไมไม่ add ไลน์กันล่ะในเซิร์ฟอ่ะ อุ้ย เออเขาเป็นคนเกาหลีเหรอ
เป็นคนเกาเหลา
เออเธออยากกินเกาเหลาอ่ะ
แต่ขออัดคลิปไว้ดีกว่าเผื่อได้กองทอง
โอเค เออ
เออ
ไปเลย ตีเลย จัดการเลย เอาให้มันน่วมไปเลย ไป
เธออยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ฮะเธออยู่ไหน
อยู่ในใจคือไงครับ อยากเห็นเหรออยากเห็นเขาก็ต้องไปดูในใจเธอนะ เออเธอไม่เข้าใจอะไรเลยเธอเข้าใจเปล่า มันตายยัง
ยัง มาถึงยังอ่ะ
เออ กำลังละ
ใกล้ตายแล้วนะ
โอเคไปถึงน่าจะตายพอดี
ตายแล้ว ของทองต้องมาล่ะ
ที่รักเขาว่าเขาได้ที่
โอ้โหเกลือว่ะ
เขาว่าเขาได้ที่เปลี่ยนสีสีอันนี้ฮาคิราซันแน่เลย
ไม่ได้หรอก
มันจะขึ้นยังไงอ่ะถ้าได้
อุ้ยเธอเขาได้มาก่อน มาดู
ฮะ
ได้ผลมาก่อนเอาเปล่า
อย่าพึ่ง
เธอมีแล้วเธอมียังวะ
มีแล้วเดี๋ยวเขา
อ๋อมีแล้ว
อู้
อ๋อ
มี
มีแล้วใช่ไหมมีแล้วไม่เอาใช่ไหมเธอ
เอามาทำไม ก็มีแล้ว
ไหนดูใหม่ดิ
ใช่แล้วอ่ะ
ขออันนี้หน่อยขอฟีนิกซ์จะเอาไปทำคลิปขอผลหนึ่งนะ
ให้แค่ผลเดียวเท่านั้น
เออ
เท่านั้น
เทรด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 
โอเคที อาที่อีอีที่ที่กะลิปิ
เอามา
รูด รูด รูดฮะ
เป็นอะไร เป็นอะไร
เออผลเขาหายไปไหน
มันหายไปได้ไง
โอ้ยผลแดงผลแดงอะ
อ้าวตอนตะกี้มันก็ยังอยู่อยู่ดิ <laughs> ไม่ได้ไปไหน
มันหายไปหมดเลย
มันบักเป้า reset ตัวดิลอง reset ตัว
มุย
มันบักแหละ
บักอะไร
บัก
ฮะ
บักไง
อุ้ยมันจะหายไปไหนโป๊ถ้าเธอไม่ได้เอาไปเธออย่ามาโกหกนะ
ผมไม่ได้เอาไปเลย
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอ่ะในมืออะ
ในมือนี่เป็นผลของเขาเขาเก็บไว้ตั้งแต่ปีมาโบแล้ว
ตอนไหนตอนไหน
ตอน เมื่อก่อนไง
เออ เอามาเลยเอ้ยเอ้ยทิ้งอะไรอ่ะ
กดพีท
เอ้ย เอาอะไรทิ้งผลอะไรทิ้ง
ฟีนิกซ์ล่วง
อืม
เธอฟีนิกซ์หายเหลือสองผล
เอามา เอามาแม่กูไม่ให้แล้วมา
โอ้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  โอ้ เป็นอะไร
ไปหามาคืนไปว่ายน้ำลงไปเอามาให้เลย
โอเคเดี๋ยวว่ายน้ำลงไปเอามาให้
จะเอาคืน
เอ้า ตายจริงวะเธอ
โอ้
เอ้ย หายหมดเลย เธอ
ผลเขา
หายหมดเลย
เอามาคืนมา
หายจริง
คืนมา อืมไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นจะขโมย
ไอ้เหี้ยไอ้จริงเด้อ
อืม
ขอโทษ วันนี้เขามาอัดคลิปแกล้งเธอไง
ไม่เล่นแล้ว
<laughs> เฮ้ย
อ้าว
ขอโทษ หายด้วยมันหายจริงแต่กี้จะดำน้ำไปเก็บผลคืนมาให้แต่มัน
ไม่ อืม
จะมันบั๊กอะกระโดดขึ้นมาแล้วมันไม่ขึ้นมา
ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวไปเอาคืนมาให้เดี๋ยวจะไปดำน้ำเอาคืนมาให้ใหม่
ไม่ อืม เอา
<laughs> ไม่เอาแล้วเหรอโอเคดีมาก
เอา
อ๋อเอา <laughs> โอเคเอาใช่ไหม
เอาไปแล้วต้องยุ่ง ผลคนอื่นหายเอาผลคนอื่นไปอะบอกว่าไม่ให้ไม่ให้
อันนี้หายจริงเธอ มันตกน้ำไปแล้ว เราไปหาม ไอ้เหี้ยออกดิสไปแล้ว ไอ้ซ่า <laughs> ผมตายจริงอะไรอ่ะทำไมใช้ขาดำขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาให้กู โอ้มันหายมันงอนยิ่งกว่าเดิมอีกเนี่ยมันบั๊กอย่างเงี้ย ไอ้สัส เอาละงอน <laughs> ไอ้งอนยิ่งกว่าเดิมอีกชิบหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาอีกรหัสหนึ่งเฮ้ยอะไรนะ งอนจริงโมจิเขาเป็นคนเก็บได้อ่ะเขายังไม่เคยเล่นเลย เขาจะเก็บไปเล่นโอ้โห ต้องไปหามาคืนบัตรแล้วด่วนเลย อ๋อ ไอดีลองผมมีปะวะผลปีศาจขอมีสักผลเถอะวะ ผลอะไรก็ได้เอามาง้อมันก่อน มาละไอเซิร์ฟนี้ มีโอ้มีแค่อันนี้ว่ะทุกคน มีแค่โมจิกับฟีนิกซ์ไปคืนมัน โมจิกับฟีนิกซ์ ไม่มีบังกรไปคืนมาอะไรที่ผ่าน เอาสองผลนี้ไปง้อมันก่อน ก็ยังดีดีกว่าไม่มีวะ โอเค โทรหามันก่อน นอกดิสไปเราต้องโทรตามใหม่อ่ะ ฮัลโหลรับตี เฮ้ยสวัสดีครับ ขอโท
โทรมาทำไม
ษ
โทรมาทำไม
เอาผลมาคืนไง เอาไหมมีโมจิด้วยที่เธออยากเล่น
มา
เธออยู่ไหน เขาอยู่เซิร์ฟรวมไอดีหลักอะเข้ามาได้ไหม
กำลังเข้าไป ถ้าโกหกเขาให้เข้าไปดื้อเขาต่อยเธอแน่
เออคืนจริงคืนจริงแต่คืนได้แค่สองผล
จริงไหมนี่ คืนจริงไหม
ฮะ
คืนจริงไหม
คืน
ห่วย
ห่วย
เอามา เอามาครับเอาของเขาคืนมา
เอามาแล้ว
เอา
มีแค่นี้ มีเพียงแค่เท่านี้
มา
เอาเนี่ยมีฟีนิกซ์กับโมจิ ขอโทษเดี๋ยวไปหามังกรมาให้ใหม่โอเคปะ
อืม
โอเคดีกันดีกัน
ไม่ เอามังกรมาคืนก่อนว่าอย่ามาแย่งที่คนอื่น
<laughs> อืมอืม ปิดคลิปให้หน่อยติได้ไหม
เอาละครับวันนี้ผมก็โดนแกล้งอีกแล้วถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าเขาจะไม่โดนแกล้งอีกนะครับผม
บายบายครับ
อ้าตาย